หยิบมาคุย กับชมพู่ชุติกร
สวัสดีค่ะแฟนๆเกศทิพย์บันเทิงนะคะ กลับมาพบกับช่วงหยิบมาคุยกับชมพู่ชุติกรกันนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ผ่านไปสองสัปดาห์นะคะ คุยเรื่องแฟรนไชส์นะคะ ที่น่าสนใจแป๊บเดียว โควิดวิ่งกลับมาอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชาวระยอง โอ้โห เป็นกำลังใจให้นะคะ ชมพู่นี่นะคะ ส่วนตัวเนี่ยแบบวางแผนเที่ยวแล้วนะคะ เหมือนกับว่าจองเครื่องบินจะจองที่พักและจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว พอข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยนะคะ โอ้โห แบบบอกตรงๆเลยว่าแบบพักก่อน <laughs> บอกเพื่อนพักก่อนนะคะ ยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พกแมส พกเจลแอลกอฮอล์ โอ้โห แบบแค่สองสัปดาห์เองนะ ไม่อยากจะพูดเลย มันมีเรื่องราวอะไรมากมายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ยู เอฟ โอ อ่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแบบความเชื่อส่วนตัวนะ ส่วนตัวชมพู่เนี่ย ค่อนข้างเชื่อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายๆหลักฐานหลายๆเรื่องราวเนี่ย ทางราชการก็มีการแบบสำรวจน่านฟ้า มีการทำสัญญากันแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอแบบเล่านิดๆหน่อยๆ ไม่ ไม่อยากเล่าลงลึกเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนกับว่าเหมือนกับชวนเชื่อ ชมพู่แค่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังดีกว่าว่าบ้านเรามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเที่ยว เที่ยวด้วยกันเที่ยวปันสุขนะคะ เป็นยังไงกันบ้างได้ลงทะเบียนกันบ้างไหมคะ ใช้แอปเดิมนะคะ แต่ว่าต้องอัปเดตก่อน แอปที่รัฐบาลเคยให้มา หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นแอปของธนาคารกรุงไทยอ่ะ ชมพู่เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าชมพู่เนี่ยก็ทำแล้วนะคะ สองรอบวันแรกเนี่ยทำไปปุ๊บเขาจะบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ผ่าน อะไรอ่ะ ก็แอบงงเนาะว่าเอาข้อมูลเราไปหมดแล้วนะไม่ผ่านเหรอ เว้นไปอีกวันนึงก็ไปอ่านรายละเอียดใหม่แล้วก็กลับไปลงทะเบียนใหม่ เอาไม่ผ่านอีก ทีนี้แบบไม่เอาแล้วค่ะ ไปเที่ยวเองจ่ายเองดีกว่า เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาก็แบบทำโปรโมชั่นในเรื่องที่เที่ยวที่พักกันบ้างแล้ว ถ้าเรารู้จักหาให้ดีนะคะ แล้วก็หา connection ดีๆอ่ะ ชมพู่ว่าสามารถเที่ยวได้สบายๆนะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทะเบียนแอปพลิเคชันต่างๆของรัฐบาลที่จัดมาเนี่ย โอ้โห เหมือนเล่นเกมอย่างนึงเลยนะ มันสนุกมากเลยว่าพอได้ก็จะตื่นเต้น เหมือนกับเงินกลุ่มผู้บอบบาง ผู้เหมือนด้อยโอกาสทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ได้รับเงินก้อนนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา คือรับเต็มจำนวนเลยนะคะ สามพัน บาท แต่ตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วนะคะ แค่อัปเดตข่าวคราวให้ฟังดีกว่าว่ามันมีเรื่องราวดีๆภายใต้เรื่องราวของโควิดนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายไปซะอย่างอย่างเดียวนะคะ มันก็มีมุมดีๆของชีวิตบ้าง ก็อยากให้สู้กันต่อไปนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรขอให้เข้มแข็ง เพราะว่ายังไงเนี่ย ถ้าเราดูแลตัวเองได้ดี ป้องกันตัวเองได้ดี แล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องโรคโควิดเนี่ย เอาจริงๆนะคะ การเดินผ่านไปผ่านมากับผู้ป่วยเนี่ย ไม่สามารถติดกันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่แมสและอีกอย่างหนึ่ง เราปิดหน้ากาก ไม่มีการพูดกัน ไม่มีการสัมผัสทางเกี่ยวกับของเหลวในร่างกายซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็ไม่อยากให้รังเกียจมากมายกับคนในสังคม เพราะว่าในบางสถานที่เนี่ยพอรู้ว่าใครแบบไปกักตัวมาไปอะไรมาเงี้ยก็ไปรังเกียจเขาจริงๆอ่ะไม่ถูกนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีธุระมีการที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนแล้วได้กลับมาอย่างเพื่อนชมพู่เนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นไปทำงาน พอถึงช่วงที่เหมือนกับว่าจะกลับมากลับมาไม่ได้ไม่มีเที่ยวบิน อย่างเงี้ยถ้ามารอบหน้าถัดไปสามเดือนแล้วนะ อันนี้เล่าให้ฟัง แล้วก็ถ้ามาเดือนประมาณสิงหาหรือกันยาเนี่ย เพื่อนชมพู่เนี่ยก็ต้องไปกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรฐานของรัฐบาลไทย แต่ในบ้านเราเนี่ยการมากักตัวเนี่ยนะคะ มันดีมากเลยนะคะ กักตัวในโรงแรมหรูในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็แถวสัตหีบนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปเมืองนอกเนี่ยนะคะ กักตัวเนี่ยเสียสตังค์นะคะ อย่างที่ชมพู่เคยวางแผนว่าจะไปเกาหลีแล้วก็ไม่ได้ไปเนี่ยนะคะ โอ้โห ค่อนข้างยุ่งยากมาก ต้องทำวีซ่านะคะ ต้องรอผ่าน แล้วก็ต้องไปกักตัวก่อนนะ สิบสี่ วัน แล้วถึงจะได้เที่ยวที่ประเทศเขา พอเสร็จกลับมาบ้านก็ต้องมากักตัวที่ประเทศไทยอีก สิบสี่ วัน แต่ว่ากักตัวที่บ้านเรามันไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้ากักตัวที่เกาหลีเนี่ย วันหนึ่ง สามพัน บาทเลยนะคะ เงินไทย ก็เลยแบบว่าพักก่อนอีกอะค่ะ ก็เรื่อง เรื่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ย พับเก็บไปยาวมากเลยนะคะ ถ้าจะเที่ยวก็เที่ยวในประเทศไทย และอีก อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ของรัฐบาลที่จะออกมาเร็วๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเที่ยวเมืองรองนะคะ ซึ่งคอยติดตามแล้วกันนะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรกัน ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงหยิบมาคุยชมพู่ก็ ไม่รู้จะมีอะไรมาพูด นอกจากว่าให้ทุกคนเนี่ยการ์ดอย่าตกนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้แบบเข้มข้นกับตัวเองอะค่ะ ส่วนคนที่ในบ้านอยู่ด้วยกันแบบ สี่ห้า คนเว้นระยะห่างอยู่แล้ว เราปลอดภัยอยู่แล้ว เราไม่มีการเป็นโควิดแน่นอน ถ้าเราไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตเสี่ยง หรือว่าไปอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงนะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนับว่าปลอดภัยมากเลยนะคะ กับโรคนี้ แต่ยังไงก็ยังไม่ให้อยากให้ชะล่าใจ การที่ต้องทำงานใกล้กัน การที่ต้องพูดชิดกันอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้สวมเฟสชิลด์เพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าละอองน้ำลายอะไรแบบนี้แล้วเผื่อว่า มีใครจามขึ้นมาแล้วมีเชื้อที่มันซ่อนอยู่ เพราะว่ามันเริ่มกลายพันธุ์แล้วค่ะ จนกว่าเราอ่ะจะพบผู้ป่วยที่มาจากการแพร่เชื้อ แต่ตัวเขาไม่เป็นอย่างเงี้ย มันก็น่ากลัวนะคะ ก็ยังไงก็ ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชมพู่หยิบมาคุยค่ะ ก็ อัปเดตเรื่องราว ทั่วไปแล้วก็ความคิดเห็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังแบบ อ่าทุกวันอาทิตย์เราก็เจอกันแบบนี้นะคะ ก็มาพบกันกับชมพู่ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ